สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ 2 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในรายวิชาฟิสิกส์ในบทที่ 18 นะครับ เรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สเปกตรัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 4 รูปแบบที่พวกผมได้นำมาเสนอนะครับ ก็คือคลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ รังสีใต้หรือรังสีอินฟราเรด แล้วก็แสงครับ
คลื่นวิทยุนะคะ เป็นคลื่นที่มีความถี่น้อยกว่า 10 เฮิรตซ์และความยาวคลื่นอยู่ในระดับเซนติเมตรจนถึงกิโลเมตรค่ะ คลื่นวิทยุนะคะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่าง และแตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น ใช้ในการสื่อสาร ใช้ในการรักษาโรค และยังใช้ในแวดวงความงามได้ด้วยอีกค่ะ โดยจะนำมาใช้เพื่อยกกระชับผิว ปรับรูปหน้าสลายไขมัน โดยใช้ความถี่ของคลื่นวิทยุนะคะ ซึ่งเป็นความปลอดภัย ซึ่งสามารถปลอดภัยต่อชั้นผิวค่ะคลื่นและคลื่นวิทยุนะคะ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการขนส่งสารสนเทศจากตำแหน่งผู้ส่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้รับ โดยไม่ต้องมีสายส่งระหว่างตำแหน่งนั้น ในชีวิตประจำวันนะคะ สถานีวิทยุก็จะส่งสารสนเทศจากสถานีผู้ส่งไปยังผู้รับ โดยจะมีการผสมผสานไฟฟ้าที่แปลงจากเสียงหรือภาพ กับสัญญาณคลื่นวิทยุ ซึ่งสามารถแบ่งสัญญาณออกเป็น 2 แบบ ก็คือแบบ AM และแบบ FM และส่งสัญญาณขึ้นผสมแบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากสถานีผู้ส่งไปยังผู้รับค่ะ
ต่อมาจะเป็นเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่ 2 คือไมโครเวฟครับ ไมโครเวฟเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีความถี่อยู่ที่ 10 ยกกำลัง 9 ถึง 10 ยกกำลัง 11 นะครับ แล้วก็มีความยาวคลื่นอยู่ในระดับเซนติเมตรถึงมิลลิเมตร มีคุณสมบัติในการทะลุชั้นบรรยากาศได้ดีกว่าคลื่นวิทยุนะครับ แล้วก็มีการนำไปใช้อย่างหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น การทำอาหารครับ การทำอาหารส่วนมากก็จะเป็นการใช้ไมโครเวฟนะครับ ขั้นตอนการทำงานของไมโครเวฟก็คือตัวแมกนีตรอนนะครับ จะเป็นตัวผลิตคลื่นไมโครเวฟขึ้นมา เพื่อส่งไปให้กับ waveguide นะครับ ส่วนตัว waveguide จะลำเลียงไปผ่านทางท่อนะครับ เพื่อส่งไปให้ตัวกระจาย ตัวกระจายจะมีหน้าที่กระจายคลื่นไมโครเวฟไปทั่วๆของเตาอบนะครับ ด้วยความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ส่วนตัวคลื่นไมโครเวฟจะเป็นตัวที่สั่นอนุภาคของอาหาร เพื่อให้เกิดความร้อน หลังจากนั้นก็จะหยุดการทำงานตามเวลาที่ตั้งค่าไว้นะครับ
2 นะครับ การส่งสัญญาณเสียงและภาพ โดยการส่งสัญญาณดังกล่าว เป็นการผสมสัญญาณแบบ FM และไมโครเวฟ ยังใช้ในการส่งสัญญาณในระยะไกล โดยการส่งสัญญาณจากเครื่องส่งสัญญาณไปยังดาวเทียม จากนั้นดาวเทียมจะส่งสัญญาณต่อไปยังเครื่องรับสัญญาณที่อยู่ไกลออกไปครับ 3 นะครับ คือเรดาร์เป็นระบบที่ใช้ในการระบุตำแหน่งและอัตราเร็วของวัตถุ เช่น พายุ เครื่องบิน หรือการตรวจจับความเร็วบนท้องถนนโดยจราจรครับ
รังสีอินฟราเรด รังสีด้ายแดงหรือรังสีอินฟราเรด เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่อยู่ในช่วง 10 ยกกำลัง 11 ถึง 10 ยกกำลัง 14 เฮิรตซ์ หรือความยาวคลื่นในระดับไมโครเมตร จนถึงมิลลิเมตร รังสีอินฟราเรดมีสมบัติผ่านชั้นบรรยากาศได้ดี และยังสามารถผ่านเมฆหมอกที่มีความหนาทึบที่แสงธรรมดาจะผ่านได้ มีประสาทสัมผัสของผิวหนังมนุษย์สามารถรับรู้รังสีอินฟราเรดที่มีความยาวบางช่วงได้ โดยปกติวัตถุต่างๆ จะแผ่รังสีอินฟราเรดตลอดเวลา ซึ่งมีการพัฒนากล้องโดยอาศัยรังสีอินฟราเรดในการถ่ายภาพ ซึ่งภาพที่ได้จากกล้องจะมีอุณหภูมิของวัตถุต่างๆ นอกจากนี้รังสีอินฟราเรดยังถูกนำมาใช้ในการถ่ายภาพพื้นโลกหรือดาวเทียม สำรวจทรัพยากรเพื่อศึกษาการแปรสภาพของป่าไม้หรือการอพยพเคลื่อนย้ายของฝูงสัตว์ เนื่องจากรังสีอินฟราเรดสามารถทะลุเมฆหมอกได้ดีกว่าแสง อุปกรณ์บางชนิดที่พบอุปกรณ์บางชนิดในชีวิตประจำวัน มีการนำรังสีอินฟราเรดมาประยุกต์ใช้ในการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ที่เรียกว่ารีโมทคอนโทรลเลอร์หรือรีโมท
แสงหรือแสงที่ตามองเห็น เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ตามนุษย์มองเห็นได้ถึงความสำคัญ ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ มีความถี่อยู่ในช่วงตั้งแต่ 4.3 คูณ 10 ถึง 7.5 คูณ 10 เฮิรตซ์ค่ะ มีความยาวคลื่นของแสงในสุญญากาศอยู่ในช่วง 400 นาโนเมตร ถึง 700 นาโนเมตร ประสาทตาของมนุษย์ไวต่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าช่วงนี้มาก โดยความยาวคลื่นในช่วงนี้ตารับรู้และสมองของเราแปลเป็นสีที่แตกต่างกันค่ะ โดยสีของแสงที่เราเห็นซึ่งมีความยาวคลื่นน้อยที่สุดก็คือแสงสีม่วง และแสงที่มีความยาวคลื่นมากที่สุดก็คือแสงสีแดงค่ะ แหล่งกำเนิดแสงโดยทั่วไปจะให้แสงหลายความถี่ แต่ในปัจจุบันจะมีการพัฒนาเครื่องกำเนิดแสงความถี่เดียวที่มีความเข้มสูงเรียกว่าเลเซอร์ค่ะ ซึ่งนำไปใช้ประโยชน์ด้านต่างๆ เช่น ด้านการสื่อสาร ด้านการแพทย์ ด้านการอุตสาหกรรม การใช้ประโยชน์จากแสง เช่น การใช้แสงในการมองเห็น การผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชค่ะ
คำถามข้อที่ 1 เหตุใดคลื่นวิทยุในช่วงย่านความถี่ต่ำจึงสามารถเดินทางได้ไกลกว่าคลื่นความถี่สูง กไก่ ความยาวคลื่นยาวขึ้นทำให้พลังงานกระจายตัวช้า ขไข่ มีความสามารถสะท้อนจากชั้นไอโอโนสเฟียร์ได้ดีกว่า คควาย การลดทอนพลังงานในบรรยากาศต่ำกว่า งองู ถูกทั้งขไข่และคควาย คำถามข้อที่ 2 หากแสงเดินทางจากสื่อที่มีดัชนีหักเห 1.5 ไปยังสื่อที่มีดัชนีหักเห 1.2 จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใด กไก่ ความเร็วแสงเพิ่มขึ้น ขอไข่ ความยาวคลื่นลดลง คอควาย ความถี่ของแสงลดลง งองู ความถี่คงที่แต่ความยาวคลื่นเปลี่ยนแปลง คำถามข้อที่ 3 การแผ่รังสีความร้อนของวัตถุสีดำในธรรมชาติ สัมพันธ์กับสเปกตรัมใดมากที่สุด กไก่ รังสีอินฟราเรด ขอไข่ คลื่นไมโครเวฟ คอควาย รังสีอัลตราไวโอเลต งองู รังสีเอ็กซ์ คำถามข้อที่ 4 แสงสีใดในสเปกตรัมที่ตามองเห็นมีความยาวคลื่นต่ำสุด กไก่ แสงสีแดง ขอไข่ แสงสีเหลือง คอควาย แสงสีเขียว งองู แสงสีม่วงค่ะ คำถามข้อที่ 5 คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดใดมีความยาวคลื่นใกล้เคียงกับขนาดอะตอมมากที่สุด กไก่ รังสีเอ็กซ์ ขอไข่ รังสีอัลตราไวโอเลต คอควาย รังสีแกมมา งองู รังสีอินฟราเรด